สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยข้าราชการกับรัฐวิสาหกิจออกรถง่ายๆเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับที่ปรึกษาการขายกันไปครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับที่ปรึกษาการขายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองคุยกันนะครับว่าข้าราชการเนี่ยกับเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจออกรถยังไงนะครับสำหรับข้าราชการกับเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจนะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากจะออกรถกับเราสักคันนึงเนี่ยยากไหมหรือว่าต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับแคมเปญของเดือนนี้ไม่ยากเลยค่ะ
ครับผม
แค่เป็นกลุ่มพนักงานข้าราชการนะคะ หรือรัฐวิสาหกิจนะคะ
ครับ
แสดงบัตรเจ้าหน้าที่ให้เราเป็นบัตรข้าราชการหรือบัตรของ พนักงานรัฐวิสาหกิจเนาะ
อืม
สามารถรับโปรโมชั่นได้เลยค่ะ จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษของเดือนนี้คือ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่0 บาท หรือออกรถ0 บาทนะคะ ทุกรุ่นของตัว Ford เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger ตัว Everest นะคะ หรือจะเป็น Raptor ก็ได้ค่ะ
ก็คือโปรโมชั่นนี้สามารถใช้ได้กับข้าราชการหรือครอบครัวของครอบครัวของราชการเลย
อ๋อใช่ค่ะ ต่อให้ผู้ซื้อนะคะไม่ได้เป็นข้าราชการแต่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อ่า
หรือว่าคู่สมรสเป็นข้าราชการก็สามารถแนบเอกสารเพื่อรับสิทธิ์ตัวนี้ได้ด้วยค่ะ
อ๋อแล้ว ถ้าสมมติว่าวันนี้มีลูกค้าเข้ามาแล้วแบบว่าเอ้ยพี่สนใจอยากจะออกรถเนี่ยโปรเนี้ยมันถึงเมื่อไหร่อะครับ
อ๋อโปรนี้อะค่ะจะยาวถึงสิ้นเดือนของพฤศจิกาเลยนะคะใช่
อ๋อ ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นพฤศจิกาเลย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับผมถ้ายังไงต้องขอบคุณที่ปรึกษาการขายมากเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับโปรดีๆขนาดนี้นะครับที่ Ford RMA เท่านั้นเลยนะครับผมถ้าเป็นอาชีพราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับนอกจากที่จะฟรีดาวน์ได้แล้วเนี่ยยังเอารถเอาไปขับฟรีๆได้อีกตั้ง 90 วันนะครับ 90 วันเลยนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดจะออกรถเนี่ยถ้าเป็นอาชีพราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยมาเลยครับตรงเข้ามาเลยครับที่ Ford RMA นะครับผมทั้ง 4 สาขานะครับเราพร้อมบริการท่านนะครับผม อย่าลืมนะครับผม 4 สาขาพระราม 5 กระพฤกษ์พระราม 4 หัวหมากข้าราชการรัฐวิสาหกิจโปรดีขนาดนี้ที่เราที่เดียวถ้าจะซื้อ Ford ต้อง Ford RMA เท่านั้นครับผม